อ่ะสวัสดีครับผมโหไม่ได้มานานเลยไม่ได้อัดคลิปนานจัดๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไม่ได้เล่นเกมมาสอนทำรูปภาพแบบนี้ แต่ว่าไม่มีตัวหนังสือนะ อันนี้เป็นตัวอย่างก็คือ อันนี้จริงๆอ่ะมันจะอาจจะทำได้สวยกว่านี้มากๆนะครับ เพราะว่าเอ่อ ไอตัวที่เป็น ตรงเนี้ยผมจะใส่ shadow เข้าไปเพิ่มก็คือรูปภาพของจริงในหน้าปกเกมอ่ะที่ตอนเราโหลดเข้าเนี่ย มันอาจจะมีเป็นเส้นเอ่อเป็น shadow รอบๆ ตรงนี้อาจจะสวยกว่านี้นะครับ แต่ว่าทีนี้ผมจะทำแบบง่ายๆก่อน เพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ย ไม่ได้มี skill ในการใช้งาน Photoshop อ่าหรือว่าอาจจะไม่มีโปรแกรมอะไรเงี้ย แต่สำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมเนี่ยคุณลองเอ่อ inbox มาทางเพจผมเดี๋ยวผมลองทำให้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างผมจะลองทำให้ลองเอ่อสิ่งที่ต้องใช้คือรูปภาพ กรอบ นะครับ รูปภาพกรอบก็คือจะมีเป็นกรอบตัวของตอนที่เราโหลดเข้าเกมอ่ากับ อีกอันนึงคือรูปภาพของ wallpaper รูปภาพ wallpaper ตอนไอ้พวก skin ต่างๆ ถ้าเกิดเป็น skin ก็ต้องหาให้มันตรงกันนะ อ่าต้องมีหนึ่งเลยเนี่ยต้องมีรูปแบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็สองต้องมีรูปอันนี้ อันนี้ก็ไปหามาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับเยอะแยะทั่วไป อ่า แต่ว่าขนาดภาพเนี่ยผมอยากได้แบบชัดๆนะ อันเนี้ยไอภาพตรงที่แคปมาตรงเนี้ย อันนี้มันความว่าจะชัดไม่ชัดนะขึ้นอยู่กับโทรศัพท์คุณเลย ว่าโทรศัพท์คุณมีความละเอียดหน้าจอเท่าไหร่ สมมติว่าโทรศัพท์คุณมีความละเอียดหน้าจอที่เอ่อเจ็ดร้อยยี่สิบ พี รูปภาพที่แคปมาจะได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ถ้าเกิดสมมติว่าเรารูปภาพไอ้หน้าจอเรามีขนาดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เราแคปมาก็จะใหญ่ขึ้น ภาพก็จะชัดขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากก็ใช้โปรแกรม Photoshop นะ อันนี้ผมใช้เป็น ซี เอส หก ว่าใครมีโปรแกรม Photoshop เวอร์ชันอื่นที่เป็น ซี ซี หรือว่า ซี เอส ห้า ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หลักการเดียวกัน โอเค ทีนี้มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกผมจะเริ่มต้นโดยการตัดกรอบมาก่อนนะ ตัดกรอบรูปตรงนี้มาก่อน การเอ่อทีนี้ขั้นแรกดูตรงนี้ก่อนนะครับ ทางขวา ทางขวาคุณจะเห็นว่า มันจะมีรูปกุญแจล็อกอยู่ รูปภาพ background เรา ถ้าเกิดเรามีกุญแจล็อกอยู่อย่างเงี้ย เราจะทำการแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราต้องมาที่ตรงนี้ครับ Layer แล้วก็ New แล้วก็ Layer from Background นะครับ กดเข้าไป อ่า แล้วทีนี้ ให้คุณกดโอเคได้เลยครับ มันจะเป็นการสร้าง layer ใหม่ อ่า แล้วทีนี้ก็ ให้ใช้เครื่องมือนี่ครับคาถาวิเศษ หรือว่าถ้าเกิดใครเป็นรูปนี้อยู่ให้คลิกขวาตรงเครื่องมือตรงนี้นะครับ คลิกขวา แล้วกดที่ Magic Wand Tool หรือว่ากดคีย์ลัดคือ W นะครับ แล้วทีนี้ก็ให้เราคลิกไปตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ พื้นที่ว่างๆตรงกลางระหว่างสีน้ำเงินตรงเนี้ย พื้นที่ว่างๆตรงเนี้ยคลิกลงไป อ่า แล้วมันจะขึ้นเป็นเส้นประอย่างนี้ เมื่อขึ้นเส้นประเสร็จปุ๊บ ให้คุณกดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดครับ กดปุ่ม delete ได้เลย ปึ้ง อ่า กดปุ่ม delete เสร็จปุ๊บทีนี้มันเป็นเส้นประอยู่อย่างนี้เราจะเอาเส้นประออกนะครับ เส้นประที่วิ่งวิ่งอยู่ก็คือ จะเอาออกแบบคลิกขวาแล้วกดปุ่ม deselect ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดปุ่มคีย์ลัดคือกดปุ่ม Ctrl D นะครับ Ctrl D Dock อย่างนี้ก็ได้ อ่าทีนี้เราเห็นตรงนี้อยู่ ก็เรา copy มาเลยครับ ใช้เครื่องมือตรงนี้ครับ เอ่อ Rectangular Marquee Tool นะครับ หรือถ้าเกิดใครเป็นรูปอื่นอยู่คลิกขวาแล้วกดที่สี่เหลี่ยม อ่าแล้วคลิกมา มันจะเป็นเปลี่ยนเครื่องมือเป็นรูปอย่างนี้ เป็นรูปเป้า แต่ทีนี้ก็ให้เราคุมดำนะครับ ลากให้พอดีกรอบนะ ดูให้มันพอดีนะ หรือเกินได้ แต่ว่าอย่าให้อย่าให้เอาขีดพลัง เอช พี ข้างล่างมา ไอ้ขีด loading ข้างล่างมา เพราะเดี๋ยวมันจะเข้าไปอยู่ในภาพเราด้วยนะครับ ก็โอเค อ่ะ แล้วกดปุ่ม Ctrl C ได้เลยครับ กดปุ่มที่คีย์บอร์ด Ctrl C อ่า Ctrl C แล้วก็มาที่รูปภาพเราที่ไปเซฟมา ทีนี้เรากดปุ่ม Ctrl V อ่า เพื่อวางนะครับ อ่ะ มาแล้ว ที่เราสังเกตดูนะ ถ้าบางรูปภาพที่เราก๊อปมาเนี่ย อาจจะเป็นสีตรงกัน ถ้าเกิดสมมติว่าสีตรงกันเนี่ย สีสีมันสีตัวไอในนี้กับในรูปภาพ เอ่อ wallpaper มันตรงกันเนี่ย ก็สามารถที่จะไอ้นี่ได้เลย ใช้รูปภาพนั้นเป็นเอามาซ้อนได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอันเนี้ยสีเนี้ยมันมีความเข้มกว่า เห็นไหมลองสังเกตดูตรงขอบตรงเนี้ย มันมีเป็น shadow ขึ้นมา แบบว่ารอบๆตรงนี้ อ่า แต่ว่าผมจะไม่ทำถึงขั้นแบบใส่ shadow นะ เพราะเผื่อบางคนเป็นมือใหม่ ที่แบบยังไม่ยังไม่มีความชำนาญในการใช้ Photoshop ผมจะลองแบบง่ายๆให้ดูก่อนนะครับ คลิปต่อไปอาจจะเป็นวิธีที่ยากขึ้น แต่ว่าสวยแน่นอน อ่าอันนี้ลองแบบง่ายๆไปก่อน อ่าแบบง่ายทีนี้ก็ให้เรามาคลิกตรงมันจะมีสังเกตดูว่ามันจะมี layer หนึ่งขึ้นมา layer หนึ่งคือ layer ที่เป็นเรา Copy มาใส่เมื่อกี้เนี่ยครับ อันนี้คือ copy layer ที่เรา Copy มาใส่ และทีนี้ก็ตัว background จะเป็น layer ของพื้นหลัง อ่าทีนี้ก็ให้เรามาที่ layer หนึ่งครับ แล้วกดปุ่มที่ opacity ตรงนี้ opacity เสร็จปุ๊บก็ปรับลงมาสักประมาณ ห้าสิบ ดู สีมันจะจางลง เพื่อที่เราจะเทียบไซส์ขนาดให้มันพอดีกันนะครับ เพราะบางทีมันใหญ่ไป หลังจากนั้นเนี่ยให้เราปรับขนาดนะครับ ให้กดปุ่ม Ctrl T ในคีย์บอร์ด กดปุ่ม Ctrl T นะครับ Ctrl ตัว T แล้วก็กด Shift ค้างไว้ตอนลาก ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนลากเราไม่กด Shift ค้างไว้เนี่ย ภาพเนี่ยมันจะลากแล้วมันจะเสียสเกลเห็นปะมันจะแบบจะโอ้โหมันมันจะแบบลากเล็กตามขนาดนี้ได้เลย ถ้าเกิดเรากดกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ตอนที่เราลากเมาส์เนี่ย มันจะปรับเอ้ยกดปุ่ม Shift พูดผิดกดปุ่ม Shift นะครับ Shift ค้างไว้แล้วมันจะลากเป็นแบบขนาดแบบ ถูกต้องไม่ไม่เสียภาพมันจะไม่เสียสเกลนะครับ อันนี้ก็ไปใช้ได้สำหรับทุกโปรแกรมเลย อ่าก็ลองให้เราดูตามมือตามอะไรพวกนี้ว่าให้มันลากแบบพอดีพอดีกันหน่อย ไม่ต้องไม่ต้องตรงมากก็ได้ครับ เพราะว่าอันเนี้ยภาพนี้ลองสังเกตดูนะ มันเป็นคนละเวอร์ชั่นกันนะครับ ภาพพื้นหลังอันนี้อาจจะเขาจะแคปมาจากวิดีโอก็ได้ เพราะดูเดี๋ยวผมเผิมอะไรเนี่ย ผมอันนี้มันมีมันไม่มีเดออกมา แต่เนี้ยรูปภาพที่เราตัดมาเมื่อกี้มันมีผมเดออกมาด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ออกนะครับ ให้เหลือแค่ชื่อเรา ให้เหลือแค่ชื่อเราแล้วก็คำว่า Celestial ตรงนี้เดี๋ยวเราจะ copy มาอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วจากนั้นนะครับให้เรา copy layer มาก่อน คลิกตรงนี้ครับ คลิกขวา แล้วก็ duplicate layer ครับ อ่า หลังจากนั้นก็กดโอเคเลย เสร็จแล้วทีนี้ก็กดลูกตาปิดไปก่อน อ่า นี่เราปิดไปก่อนนะ กดลูกตาปิดตรง layer หนึ่งไปก่อน ใช้ layer หนึ่ง copy หลังจากนั้นครับ กดปุ่ม Ctrl บวกเพื่อลากเพื่อให้มันซูมเข้ามา และหลังจากนั้นครับให้เราใช้เครื่องมือ เอ่อ เรียกว่า เลสอันเนี้ย คลิกขวามาครับ คลิกขวา ตอนแรกอะบางคนที่เคยใช้ครั้งแรกมันอาจจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะให้เราลากเมาส์แบบปกติ แต่อันนี้เราใช้แบบเป็นคลิกเอาเลย ก็คือคลิกขวา แล้วก็ใช้ Polygonal Tool นะครับ ในการคลิกลาก แต่ว่าจริงๆ ตอนแรกนะผมจะสอนสอนใช้ Pen Tool ก็ได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันต้องคนฝึกใช้ชำนาญระดับพอสมควรเลย ถ้าเกิดใช้ตัว Pen Tool ตัวเนี้ยตัดเนี่ย เส้นเรามันจะมีความเนียนมากๆครับ ถ้าเกิดเราใช้ Pen Tool นะ อ่าโอเค เดี๋ยวจะลองตัดให้ดูนะครับ คือคลิกได้เลยครับ คลิก แล้วก็ลากลงมาจุดตรงที่เป็น เอ่อ ก่อนจุดโค้งครับ แล้วก็คลิกไป คลิกลงไป อ่า แล้วหลังจากนั้นครับ ถ้าเกิดเมาส์เรามันไม่ มันสุดจอเงี้ย เราจะลากเมาส์ลงมาอย่างงี้ก็ได้ให้มันเลื่อนลงมา หรือว่าจะกดปุ่ม space bar ค้างไว้ให้มันเป็นรูปมือแล้วคลิกค้างอย่างงี้ก็ได้ครับ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ย ชอบแบบกด space bar ค้างมากกว่า เพราะว่ามัน ง่ายกว่า อ่าแล้วก็คลิกเลยนี่แล้วแล้วแต่ความเนียนครับ ว่าจะเอาเนียนระดับไหนเนี่ยผมทำให้ดูแบบคร่าวๆนะ อ่า ก็คลิกตามพวกจุดที่เป็นจุดโค้งต่างๆนะครับ อ่า โอเค อ่า คลิกไป ตามจุดโค้งจุดมุมต่างๆ คลิกไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเนียนเลยนะว่าใครจะทำได้เนียนแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบค่อยๆคลิกเรื่อยๆก็มันจะ เนียนมากๆครับ อ่า หลังจากนั้นก็มันจะเป็นเส้นปะแบบที่เราทำเมื่อคราวเมื่อตอนแรกที่เราตัดรูปมา อ่า หลังจากนั้นครับกดปุ่ม delete ครับบนคีย์บอร์ดเพื่อลบ พื้นหลังออกไป มันจะกลายเป็นทะลุลงมาอย่างนี้ ทีนี้ก็กดปุ่ม Ctrl D ครับ เพื่อเอาเส้นปะออก ทีนี้เราดูนะ เส้นกรอบตรงนี้มันมันจะคมมากเห็นปะเส้นมันแบบจะคมแบบลอยมาเลย มันดูมันดูเด่นไปอะ ตรงข้างในตรงนี้เห็นปะลองสังเกตดูให้เราใช้เครื่องมือ Blur Tool ครับ เป็นรูปหยดน้ำตรงนี้ ถ้าใครไม่มีคลิกขวา แล้วก็กดที่ Blur Tool นะครับ แล้วก็ ปรับตรงนี้มันจะปรับให้ปรับหัวขนาดเราเนี่ย ปรับหัวตรงนี้ใช่ปะก็เอามาสักขนาด สิบ พี เอ็กซ์ ก็ได้ครับ ตรง hardness ตรงนี้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไว้นะ เพราะเราจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น โอเค หลังจากนั้นก็ซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ เพื่อที่จะใช้งานง่ายๆ แล้วหลังจากนั้นก็คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลากเลย ให้มันปรับความเบลอของเส้นขอบตรงนี้ให้มันแบบว่า เข้ากับพื้นหลังมากขึ้น มันจะไม่ดูเด่น มันจะดูแบบว่ากลืนๆกันไปแล้วจะได้ดูสวย อ่า ตัดไปเลยครับ อันนี้ก็ตัดไม่ยาก อยู่ที่ skill การลากเมาส์แล้ว ว่าแต่ละคน อย่าให้มันกินเส้นข้างในเยอะนะครับ ให้มันแบบว่าอยู่ตรงพอดีขอบข้างนอก มันจะกลืนพอดี อ่า โอเค อ่า ข้างล่างด้วยครับ มันคมเกินไป อ่า จบแล้ว ทีนี้ก็ดูดีขึ้นมา เห็นปะมันจะดูกลืนกันไปกับพื้นหลังนะครับ หรือว่าเส้นขอบข้างนอกเนี่ยใครดูว่ามันกลืนไปก็เออมันดูมันเด่นไปก็ลากได้เหมือนกันแต่ผมเอาเส้นนอกไว้เหมือนเดิมดีกว่า อ่าแล้วทีนี้ก็ ตรงเนี้ย ตรงมือที่ผมทำตรงนี้ให้มันทะลุลงมาเป็นเหมือนภาพสามมิติทะลุกรอบมาเนี่ย ก็ทำง่ายๆครับ ซูมเข้าไป แล้วก็ใช้เครื่องมือยางลบครับ เอ่อ ตรงนี้ eraser หรือว่ากดปุ่ม E ก็ได้ กดปุ่ม E จะได้ปรับหัวหน่อยครับ ปรับหัวหน่อยให้มันเป็นสักขนาดสักเอ่อ แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่เลย แต่สำคัญนะครับ ตรง hardness ตรงเนี้ย ตรง hardness ตรงเนี้ยปรับให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วหลังจากนั้นครับ เราก็ค่อยๆลบไล่ขอบมา อันนี้เราจะปรับเอ่อ opacity ลงก็ได้ครับ ให้มันจางหน่อยเพื่อจะได้เห็นแขน ว่าเราต้องลบควรลบถึงไหนถึงจะเนียนๆนะครับ อ่า ลบไป โอเค อ่า แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ ตรงพลังแดงๆ ลูกแก้ววิเศษ ตรงนี้ครับ โอเค เอ้ย ไม่เนียนว่ะทำไม มันเกินไป อ่ะ โอเค แล้วทีนี้ก็ปรับ opacity เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ โอ้โห เกินว่ะ แย่ว่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลบใหม่ ไม่ต้องลบละ อันนี้ก็ใช้ blur tool เหมือนเดิมนะครับ blur tool มาเบลอขอบเหมือนเดิม โอเค แต่สำคัญนะครับ การเลือก layer ต้องเลือกถูก layer เราถึงจะลบได้นะ อ่า ลบให้มันเส้นขอบให้มันมนๆ ให้มันจางๆหน่อย โอเค ทีนี้ก็ดูดีขึ้นมากว่าเดิมนิดหน่อย ทีนี้ตรงโล่ตรงเนี้ย ใครจะตัดก็ไปตัดได้เลยนะครับ สมมติมีโล่เรามีโล่เทพมาอะไรเงี้ย เราก็ตัดมา สมมติเป็นโล่เจ้าโล่นี่มาก็การตัดก็ใช้เครื่องมือนะครับ ตัดได้เลย แต่กรอบอันเนี้ยผมว่าน่าจะเปลี่ยนได้ สมมติว่าบางคน rank Diamond อยาก rank Con เงี้ย ผมว่าน่าจะทำได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรออีกคลิปหนึ่งอาจจะมาสอนถ้าเกิดมีคนต้องการเยอะนะครับ ทีนี้ก็ให้มาดูกดตรงนี้ขึ้นมาครับ เป็นลูกตาแล้วกดตรงนี้ตาปิดไปก่อนอ่าปิดตาตัวบนแล้วเปิดตัวล่างครับ ซูมเข้ามา ตรงชื่อตรงเนี้ยเราจะ Copy มานะครับ ก็คลุมดำแล้ว Copy มาเลย ไม่ต้องให้มันพอดีก็ได้ครับ Copy มาอย่างเงี้ย แล้วกดปุ่ม Ctrl C แล้วก็กดปุ่ม Ctrl V วางเลย แล้วหลังจากนั้นครับ layer นี้เราไม่ใช้แล้ว เราก็ลากทิ้งไปได้เลย โอเค แล้วเราก็เรียกอันนี้ขึ้นมาเหมือนเดิม ทีนี้ก็ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ก็ใช้เครื่องมือคาถาวิเศษเหมือนเดิม Magic Wand Tool แล้วแต่ว่าคลิกที่ layer นี้ด้วยนะ อ่า คลิกให้มันอยู่ layer นี้ไว้ บางคนอาจจะคลิกแล้วไม่ ไม่ไม่ลบให้ อ่า เสร็จแล้วกดคลิกเมาส์ แล้วกดปุ่ม delete ลบไปเรื่อยๆครับ อ่า ลบไปเรื่อยๆเลย ลบพวกดำๆออกไปให้หมดนะครับ อ่า นี่แบบง่ายๆนะ แบบไม่เนียน มัน มันไม่เนียนมาก แต่มันง่ายต่อคนที่สำหรับแบบว่าไม่มีประสบการณ์การใช้งาน Photoshop อ่า เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีประสบการณ์ Photoshop แต่ว่าถ้าเกิดทำในมือถือเนี่ยผมมองว่ามันยังทำไม่ได้นะตอนเนี้ยถ้าจะให้แบบแบบเป็นแบบเนี้ยเพราะในมือถือมันน่าจะยังไม่มีเครื่องมือที่แบบเหมือนในคอมนะครับ สมมติใครที่ยังไม่มีคอมเงี้ย ก็ลอง ติดต่อมาให้ผมลองทำให้ได้นะครับ อาจจะนานหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่างจะทำให้แน่นอน อ่า ลบให้มันออกให้หมดเลยให้เลยตัวสีฟ้าครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ stroke ทีหลัง อ่า โอเค ประมาณนี้ อ่า ลบสีดำออกให้หมด โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ stroke ครับ double click ที่ layer สอง ก็คือ layer ของตัวหนังสือเนี่ย อ่า double click มาแล้วก็มาที่คำว่า stroke กดตรงนี้ อ่า มันจะเป็นเส้นสีดำนะ ปรับไซส์เป็นหนึ่งพอ อ่า ปรับไซส์เป็นหนึ่งทีนี้ตรงสีตรงนี้เดี๋ยวเราลองปรับดูให้มันไม่ไม่ต้องดำมากให้มันเป็นสีเทาๆหน่อย เพราะว่าต้นฉบับมันไม่ได้ดำดำมืดนะครับ มันเป็นสีเทาๆประมาณนี้ก็ลองลากกันมานิดหน่อย อ่า ทีนี้เราสังเกตดูจะเห็นว่า มันมีพวกไอ้ดำๆโผล่มาอย่างเงี้ยใช่ปะอันนี้มันคือเป็นพิกเซลที่เราลบไม่หมดอะที่เราใช้ Magic Wand Tool แล้วมันลบไม่หมดอะบางทีเป็นแบบพิกเซลเล็กๆ อ่า มันเลยแบบว่า ไม่ มันเลยเวลาใส่ stroke ปุ๊บมันจะเป็นเส้น stroke ขึ้นมาให้นะครับ อ่า ทีนี้ก็ให้เรามาใช้เครื่องมือ eraser ครับ คือยางลบเนี่ยแหละ แล้วก็ปรับหัวเป็นสักสามแล้วกัน อ่า แล้วก็ลบไล่ลบเลย อ่า ไล่ลบ เอ้ย มันไม่ลบปะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ ผมลืมกด enter ผมลืมกด control D นะครับ เพราะมัน Magic Wand ตรงนี้อยู่ โอเค มาไล่ลบเลย อ่า ตรงนี้ก็ลบไปได้เลยครับเรื่อยๆ ค่อยๆลบ อย่าให้มันกินตัวหนังสือนะ อันนี้ใจเย็นๆ ต้องทำใจเย็นๆ พยายามเอาเส้นที่มันเกินๆมาออกให้หมดนะครับ หรือว่าเส้นขอบตรงนี้ถ้าเกิดมันหนาไปก็ลบได้ ค่อยๆลบเข้าไปทีละหน่อย อ่า แบบนี้ ข้างในถ้าเกิดมันเยอะไปก็ลบเข้าไปได้ครับ ค่อยๆลบใจเย็นๆ ยิ่ง ยิ่งใจเย็นยิ่งสวย อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันเกินมา เยอะไปก็ลบเข้าไปได้ แต่พวกพิกเซลที่มันลอยก็ลบได้ โอเค ข้างบน เก็บให้หมดนะครับ เก็บงานให้ละเอียดทุกจุดทุกตัวหนังสือ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติของใครเป็นคำเป็น skin เนี่ย มันมีพวกตัวหนังสือเป็นชื่อของ skin ใช่ไหม อันนี้ก็หลักการเดียวกันเลยครับ ก็ เอ่อ ก็สามารถที่จะเอา skin มาได้เลย เป็นพวกรูป skin พวกอะไร heroic อะไรเงี้ยใช้หลักการเดียวกันนะ อ่า โอเค เดี๋ยวลองลบดูประมาณนี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวเส้นขอบตรงนี้มันหนาไป โอเค น่าจะดูดีขึ้นกว่าเดิม นิดหน่อย โอเค ลบมา อ่ะ ลองซูมเอาดู โอเค โห ตรงนี้ยังเลอะเทอะอยู่เลย เดี๋ยวลบก่อนนะครับ อ่า มันดูเลอะเทอะไปก็ลบออกได้ โอเค อ่าลองดูดิ อ่า ดูดีขึ้นนะครับ นิดหน่อย เดี๋ยวลบนี้ก่อน ข้างล่างมันเยอะไป โอเค น่าจะดีขึ้นกว่าเดิม อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่ะ มาแล้ว อุ้ย ชิบหายแล้วกดอะไรวะเนี่ย โอเค เสร็จแล้ว เท่านี้ ถ้าสมมติใครจะใส่เอ่อในตัวของ Shadow เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะต้องใช้วิธีที่แบบว่า ลึกกว่านี้เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ อันนี้ขอทดสอบนะ เอ่อขอทดสอบก่อน ใส่จะใส่ Shadow แบบรูปภาพในต้นฉบับ อาจจะลองดูได้ว่าได้ไหมนะครับ แบบ Shadow ข้างล่าง ขอลองก่อนก็ถ้าเกิดใครจะลองใส่ตาม เดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนว่า work ไหมก็ new layer มาครับ กดที่ new layer นะ แล้วก็คลุมดำให้มันเป็นเส้นขอบประมาณที่ผมทำเนี่ย แล้วก็ เอ่อ เอานี้ไว้ข้างบน ลากลาก layer ที่เป็นตัวหนังสือไว้ข้างบนตัวเงา อ่า แล้วก็ใส่ใช้เครื่องมือ brush เดี๋ยวลองก่อน ไม่คิดว่าไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะ อันนี้ทดสอบขอทดสอบก่อน อ่า ปรับ hardness ลงมาสักสิบหก แล้วก็สีตรงนี้เป็นดำเลย อ่า ลองมาใส่ก่อน อ่า แล้วค่อยปรับ opacity ลงนะครับ ลองดูดิ น่าจะได้นะ แต่ว่าต้องต้องใช้ที่มันเป็นไอ้นี่กว่านี้ เดี๋ยวขอลองใหม่นะครับ ลองใหม่อีกรอบ ขอแก้มือ จะต้องใช้เป็นแนะนำว่าให้ใช้นี่ใหญ่ๆไปเลย ใหญ่ๆเลยไซส์ ให้มันแบบว่าเอาเงาไปอย่างเดียวเลย อ่า แล้วก็ลองเส้นขอบๆนี่นี่นี่โอเค อันนี้น่าจะได้นะอันนี้จะดูดี ปาดฟึบไปเลยโอ้ยน่าจะเข้มไปป่ะ ลดอีกหน่อย สักห้า อ่า แล้วก็ลองลด opacity ดู โอเคครับ น่า น่าจะได้แหละวิธีนี้นะครับ อ่า ได้แล้ว แต่ว่าติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือ เอ่อ ผมว่าน่าจะต้องปรับ เดี๋ยวลองก่อนนะ ติดปัญหาแหละ เพราะว่าเส้นมือที่มันออกมาเนี่ย เห็นไหม มือที่มันออกมาตรงเนี้ย มันเป็นเส้นขอบเงาๆอยู่เห็นปะมันเป็นเส้นอย่างนี้ ซึ่งเราต้องแก้ปัญหาแหละนะครับ แก้ยังไงก็ไม่ควรจะมีไหมไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเกิดใครจะมีก็ได้ ถ้าเกิดเป็น skin อื่นที่เราไม่ได้เอามือโผล่มาอย่างเงี้ย ผมว่าทำได้นะ แต่อันนี้มันเป็นมือโผล่มา ก็หรือว่าจะเอาเป็น eraser ไปลบตรงนี้ดีไหมเดี๋ยวลองก่อนนะ เอาไปยังลบไปลบตรงนี้ให้มันกลืนๆดู อ่า ลองดูครับ โอเค ดูดีขึ้นนะ โอเค ได้เลยเนี่ย ลองดูครับวิธีนี้ eraser ไปลบ ก็จะดูดีขึ้น ถ้าเกิดตรงเส้นขอบที่อื่นใครจะทำก็เหมือนเดิมครับ คุมดำ อ่า คุมดำมา ลองให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตรงเส้นขอบนอกๆ ตรงนี้รอบๆรูป ก็ เอ่อ เหมือนเดิมคลิกที่ layer สีตรงนี้ อันไหนวะ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ อ่า แล้วก็เครื่องมือ brush มา เหมือนเดิมครับ ลาก อุ้ย แต่ลากทีเดียวพอนะ ปึ๊ดเดียวพอ ฟึบขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้ได้เยอะไปด้วย อ่า โอเค ลากขึ้นมาทีเดียวพอให้มันแบบเส้นขอบ แบบนี้ โอเค แล้วกดปุ่ม Ctrl D เลย อ่า ตรงนี้ก็ลบเหมือนเดิมนะครับ ลบเหมือนเดิม Eraser มา ลบ ให้มันแบบว่ากลืนๆกันไป อ่า ดูดีขึ้นนะครับ อ่า ตรงนี้ด้วย ตรงสีแดงๆ เผื่อบางทีมันคนเก็บรายละเอียดเยอะจัด อ่ะ เสร็จแล้ว รูปภาพแบบหน้าปก ROV เอามา featuring กับเอ่อกรอบของเรา ก็ได้ชื่อได้ rank เรามาด้วย <laughs> ฮ่าเห็นปะแล้วก็ได้ตรงนี้จริงๆเปลี่ยนได้นะ แต่ผมจะไม่สอน โอเค ทีนี้เสร็จแล้ว จริงๆตรงเนี้ย คุณอยากใส่เป็นอะไรนะ พลังแฝงไอ้ไอ้เนี้ยระดับประเทศก็เอามาใส่ได้นะ เดี๋ยวผมคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้า คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เอาทำให้นี้ให้ได้ก่อน โอเคครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับการสอนตัดต่อนี้เดี๋ยวอาจจะมีให้ทำเรื่อยๆ โอเค วันนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับผม สวัสดีครับ